อยู่กับ
ตกเสื้อหน้าโอไม่ได้นะ
คนงามนะ ใจอะ ลง You Tube
ไม่ได้เสื้อไหนมาไม่ใช่
สวัสดีครับเช้าวันจันทร์ที่สดใสครับ 8:26 นาทีครับเดี๋ยวเราไปเรียนกันครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเราก็มาเรียนเช้ากันนะครับผมเป็นเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับ อาจจะง่วงนอนบ้างนะครับผมเพราะว่าเกิดอาการนอนนะแต่นอนน้อยนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นบันไดอยู่ครับ สวย ดูที่หูดูที่หน้าดูที่ตาเธอเนี่ยสวย เฮ้ย วันนี้เรามีเรียนแค่คาบเดียวนะครับ จันได้เลย ตอนนี้อยู่ที่ชั้น 4แล้วครับ จะหน้าไหม ชี้อ่ะ ชี้ไม่หรอ ไม่ใช่ไม่เลย ปีเพชร ห้องยังว่างเลยครับ หลังนี้หลังนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ในห้องเรียนแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรอเพื่อนๆมานะครับผมแล้วก็จะเรียนกันนะครับ มีความได้ อยู่กับ
ตกเสื้อหน้าโอไม่ได้นะ
คนงามนะ ใจอะ ลง You Tube
ไม่ได้เสื้อไหนมาไม่ใช่ ไม่ได้เจอสับมา
ฮะ
ไม่ได้เจอสับมา
ใจอะ
แคบเลย
มึงไม่อาบน้ำมีโกยมึงมาเรียนมึงไม่อาบน้ำอยู่หน้าตาตั้งดีเปรตตำตัวรบล็อก นี่กูลง You Tube นะ วอล์กของกู1วัน นี่นะครับวันนี้มาในแก๊งนะครับขาดไป1คนนะครับ เดี๋ยวไปเรียนก่อนครับ อาจารย์ที่สอนนะครับ
เขียนนะคุณโป้เลยชื่อใช่ไหม ชื่อไม่ชื่อมั้ง ทำอะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยวไหน
เดี๋ยวเก็บได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป กินน้ำมันเลยเก่งจังเลย
มึงเร็วเร็ว
กินน้ำมันเลยเก่งจังเลยพี่บอย คนนี้นะคนนี้นะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับช่องอาร์มโนนะคะวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันใน ห้องเรียนนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับเพื่อนๆหลายคนมากตอนนี้เราเรียนวิชาเศรษฐกิจพอเพียงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังทำงานกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดู ชีวิตของอาร์มโนนะคะ กับ1วันของเขานะคะ
โอเคครับตอนนี้เราเรียนจบแล้วนะครับ เรียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะไปกินข้าวกันนะครับ ซึ่งได้สั่งข้าวกล่องเอาไว้แล้วนะครับ นี่นะครับผมก็คือทีมงานสี่ยอดกุมารนะครับ ซึ่งวันนี้ขาดไป1ยอดนะครับ <laughs> หายจากการติดต่อนะครับ ผมหลุดออกจากวงโคจรแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ได้สั่งข้าวกล่องเอาไว้นะครับ <laughs> ว่าแต่น้องสาวบ้านน้องโยที่ไหน ว่างพี่จะได้ไป ดีครับกำลังเดินไปเอาข้าวกล่อง ที่ไหน หวังที่จะได้ไป
มึงใจรู้นี่นะ
ลองไป ฮะ
มึงใจรู้เลย
รวย มึงยิบไป โจรครับนี่โจรเฮ้ยอยู่เฮ้ยอยู่น้ำโทมรู้จักนี่ครับคือข้าว ที่เราตั้งไว้เจ้านี้โรยมาก มาปล่อยกินเนาะเอาคนอื่นด้วย แน่ เข้าบัตร รวมมิตร นี่ วันนี้ได้วอล์ก1วันไม่ใช่1วันแล้ววอล์ก วอล์ก
24 ชั่วโมง
1วันนั่นแหละที่ว่าวันนี้คือว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
1 วันของอาร์มโน
กินก่อนกับเพิ่งก่อนว่า โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับผมซึ่ง ก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับผมก็นั่งอยู่แป๊บหนึ่งนะครับผมก็เลยกลับมานะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็ แค่เป็นการ vlog 1วันของผมนะครับมันไม่ถึง1วันหรอกมันประมาณแบบครึ่งวันนะครับวันครึ่งวันของผมนะครับผมที่วันนี้ผมได้ทำนะครับหลังจากนี้ก็คงจะต้องตัดคลิปนะครับ หรือนอนก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้ มีเรียนแล้วนะครับมีแค่ไปติวช่วงค่ำๆอย่างเดียว ไปครับบ๊ายบาย